ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ OKINAWA นะครับใต้ที่สุดของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ของที่นี่ก็คือ ทะเลสวยมาก ผมกำลังจะเข้าไปหาทะเล OKINAWA ดำน้ำกันครับ ตื่นเต้นนิดหนึ่งไม่ได้ดำน้ำประมาณ5 ปีแล้ว เห็นไหมครับใต้ทะเล OKINAWA นะครับสวยมากแล้วก็มีปลาเยอะๆนะครับปลาเล็กๆแล้วก็มีปลาหมึกด้วยครับโอ้มุมแบบนี้ด้วยเหรอ ผมเขียนว่าน่ารักน่ารักไหมครับ ผมครับน่ารักน่ารัก ที่จุดสำคัญของที่นี่ก็คือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาโออิโดคุสึนะครับภาษาไทยก็ อุโมงค์สีฟ้า เป็นยังไงดูกันครับ เห็นไหมครับสีฟ้าสวยมากเลยครับแสงเข้ามาในอุโมงค์ WabiSabi Japan。 <laughs>